Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในวันที่ 28 กันยายน เป็นวันครบรอบ 7 ปี ของการเดบิวต์ของเซียวจ้าน vlog ของเซียวจ้านได้ติดอยู่ในอันดับที่ 7 ของเทรนด์โลก ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 1 และยังติดเทรนด์ในอีกหลาย ๆ ประเทศ ในขณะเดียวกัน สตูดิโอของเซียวจ้านก็ได้ปล่อย vlog ฉลองวันครบรอบ 4 ปี ของสตูดิโอและติดเทรนด์โลกเช่นเดียวกัน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปัญหาภาษีที่เกี่ยวข้องกับคนดัง มักจะติดอันดับบนแพลตฟอร์มหลัก ๆ บ่อยครั้ง ซ่งจูเอ๋อและเจียงอีอี้ได้รับรายงานว่ามีปัญหาด้านภาษีเมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงภาษี จึงกลายเป็นประเด็นร้อน ดาราและคนบันเทิงเหล่านี้มีรายได้สูงมาก แต่ไม่สามารถจ่ายภาษีได้ตรงเวลา และพวกเขาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อและเจ้าหน้าที่ ทุกปีจะมีข่าวเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงภาษีของดาราดังหลายคนในวงการบันเทิงจีน ทำให้ดาราดังหลายคนถึงขั้นต้องออกจากแวดวงการบันเทิงไปเลยทีเดียวค่ะ ในปีนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือ ได้มีการเผยแพร่ข่าวลือล่าสุด ในหัวข้อเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงภาษีของคนดัง อย่างเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ ปรากฏบนอินเทอร์เน็ตอย่างอธิบายไม่ได้ ในช่วง 2 วันที่ผ่านมา ชาวเน็ตบางคนได้เปิดเผยว่า ดาราดังเซียวจ้านได้หลบเลี่ยงภาษี และได้โพสต์ภาพหน้าจอของจดหมายรายงาน จากสำนักงานภาษีปักกิ่ง เขตเฉาหยาง ตามสื่อซุบซิบก็คือ ชาวเน็ตได้รายงานปัญหาภาษีของดาราดัง เซียวจ้านที่มีชื่อจริงของเขาในปี 2023 ภาพหน้าจอแสดงให้เห็นว่า ข้อมูลหมายเลขประจำตัวของผู้ถูกรายงานระบุว่า วันเกิดของเขาก็คือวันที่ 5 ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันเกิดของเซียวจ้านทุกประการ ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาและความสงสัยในหมู่ชาวเน็ตมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เราต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าข่าวนี้เป็นเพียงภาพถ่ายหน้าจอ และไม่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ไม่ควรกล่าวหาและคาดเดาเกี่ยวกับเซียวจ้านมากเกินไป มีความเป็นไปได้ 2 ประการสำหรับเหตุการณ์นี้ 1 ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่เสร็จสิ้นการตรวจสอบเอกสาร ดังนั้นจึงไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ อีกประการหนึ่งก็คือ ผลการตรวจสอบนี้แสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาภาษี ซึ่งเป็นสถานการณ์ปกติเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกัน หัวข้อนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อน และถูกแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ต สาเหตุที่แท้จริงก็คือ มีคนรายงานการหลีกเลี่ยงภาษีของเซียวจ้านในชื่อจริง จากนั้นหัวข้อนี้ก็กลายเป็นหัวข้อร้อนแรงทางออนไลน์ และแม้แต่สื่อฮ่องกงก็ยังรายงานเกี่ยวกับภาษีของเซียวจ้านสำหรับเหตุการณ์การหลบเลี่ยงภาษี นอกจากนี้สื่อฮ่องกงยังแจ้งข่าวว่ารายได้ส่วนตัวของเซียวจ้านนั้นสูงเกิน 1,000 ล้านหยวน หรือมากกว่า 5,000 ล้านบาท และเจ้าหน้าที่ยังออกมาระบุด้วยว่า นี่เป็นเรื่องไร้สาระอย่างแท้จริง ไม่มีหลักฐานจริงเลย และไม่มีการแสดงหัวข้อใดๆ ซึ่งเป็นการพูดเกินจริงจริงๆ ตอนนี้ไม่รู้ว่าข้อมูลรายได้ส่วนบุคคล 1,000 ล้านหยวนนั้นมาจากไหน นอกจากนี้บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสำนักงานภาษีเทศบาลปักกิ่ง ของหน่วยงานบริหารภาษีแห่งรัฐ ยังมีเนื้อหาแบบนี้ที่สามารถพบได้ในคอลัมน์ รายงานการละเมิดภาษี ดังนั้นเนื้อหาของรายงานนี้จึงมีลักษณะที่เหมือนของจริง ที่สำคัญก็คือ รายงานนี้ยังระบุรายได้ของเซียวจ้านจากการเข้าสู่วงการบันเทิงหลายสิบล้าน หรือหลายร้อยล้านหยวน จะเห็นได้ว่าตัวเลขดังกล่าวนี้มีขนาดใหญ่มาก อย่างไรก็ตาม บริษัทของเซียวจ้านไม่ได้เปิดเผยรายงานทางการเงินแต่อย่างใด ทำให้ก่อนหน้านี้ผู้คนอดคิดไม่ได้ และสงสัยว่าบริษัทของเขากำลังประสบปัญหาทางการเงิน ตามเนื้อหาในข่าวนี้ยังระบุด้วยว่าค่าธรรมเนียมในการรับรองแบรนด์ของเซียวจ้านอยู่ที่ 25 ล้านหยวนต่อแบรนด์ หรือ 125.82 ล้านบาท ค่าธรรมเนียมในการรับรองในปีที่ 2 อยู่ที่ 30 ล้านหยวน หรือ 150.99 ล้านบาท หากเป็นโฆษกระดับโลก ค่าธรรมเนียมจะสูงกว่านั้น และค่าธรรมเนียมในการแสดงละครของเซียวจ้านอยู่ที่ 30 ล้านหยวน หรือ 150.99 ล้านบาทต่อเรื่อง แม้แต่เพลงเดี่ยวของเขาในเพลง Light Sport หรือ Made to Love ที่เปิดตัวในปี 2020 ก็ทำรายได้สูงถึง 160 ล้านหยวน หรือ 805.30 ล้านบาท ทำให้เขามีรายได้สูงเกิน 1,000 ล้านหยวน หรือ 5,033 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม สำหรับที่กล่าวมาข้างต้น จนถึงขณะนี้ทั้งสตูดิโอและบริษัทภายใต้ชื่อของเซียวจ้าน ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้อง และบริษัทไม่เคยเปิดเผยรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด ไม่เพียงเท่านั้น เซียวจ้านได้แสดงในละครเวทีเรื่อง Dream La Dream ในปี 2021 เขาค่อนข้างได้รับความนิยมที่สูงมาก ในขณะนั้นถึงจุดที่หาซื้อตั๋วได้ยากมาก ในขณะเดียวกัน เซียวจ้านยังได้ออกทัวร์ทั่วประเทศ ด้วยละครเรื่องนี้ด้วยการแสดง 72 รอบ แน่นอนว่าการทัวร์ละครในครั้งนี้เพื่อให้แฟนๆได้เห็นเขา อย่างไรก็ตาม บัตรเข้าชมการแสดงมีราคาอยู่ที่ 1,680 หยวน หรือ 8,455 บาท บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ แต่เนื่องจากละครของเซียวจ้านได้รับความนิยมมาก ทำให้ผู้คนจำนวนมากไม่สามารถซื้อตั๋วผ่านช่องทางการได้ สิ่งนี้ทำให้นักเก็งกำไรมีโอกาสได้เปรียบ หลังจากที่แฟนๆบางคนล้มเหลวในการซื้อตั๋วผ่านช่องทางการขายตั๋วปกติ พวกเขาก็ซื้อตั๋วในช่องทางพิเศษ ผ่านนายหน้าในราคาสูงถึง 30,000 หยวน หรือ 150,990 บาท แอนตี้แฟนจึงคิดว่าสาเหตุที่นักเก็งกำไรเหล่านั้นสามารถได้รับตั๋วจำนวนมาก ก็เพราะว่าผู้จัดการต้องการทำกำไร ให้มากขึ้น ดังนั้นพวกเขาจึงให้ตั๋วส่วนใหญ่กับนักเก็งกำไร เพื่อที่พวกเขาจะได้ขายได้ในราคาที่สูง นายหน้าหรือ scalper รายหนึ่งยังอวดเรื่องนี้บนแพลตฟอร์มโซเชียลอีกด้วยว่า เงินที่เขาได้รับจากการขายตั๋วของละครเวทีเรื่อง Dream และ Dream ก็เพียงพอแล้วที่เขาจะซื้อบ้านเงินสดได้เต็มจำนวน ชาวบ้านบอกว่า ปัจจุบันนี้มีคนเพียงไม่กี่คนที่สามารถซื้อบ้านโดยจ่ายเป็นเงินสดได้เต็มจำนวน จากมุมมองนี้ ชาวเน็ตจึงคิดว่าละครเวทีเรื่องนี้ทำให้เซียวจ้านทำเงินได้มากมายมหาศาล อย่างไรก็ตาม ทั้งเซียวจ้านและทีมงานของเขาไม่ได้เปิดเผยรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องสู่โลกภายนอกแต่อย่างใด ดังนั้นเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แอนตี้แฟนจึงสงสัยว่า เขาได้สมรู้ร่วมคิดกับนักเก็งกำไร เพื่อขายตั๋วในราคาที่สูงกว่า สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เขาได้รับผลประโยชน์ที่มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังหลีกเลี่ยงปัญหาภาษีอย่างชาญฉลาดอีกด้วย และใช้บริษัทของพ่อเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี นอกจากนี้แอนตี้แฟนยังกล่าวอีกว่า พ่อของเซียวจ้านได้ก่อตั้งบริษัททั้งหมดในปี 2021 และหลังจากนั้นเซียวจ้านก็โอนเงินรายได้ทั้งหมดที่เขาได้รับให้กับบริษัท วิธีนี้เรียกว่าการแปลงรายได้ส่วนบุคคลให้เป็นรายได้ทางธุรกิจ ทำให้บริษัทไม่มีข้อมูลภาษีใดๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านต้องการหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษี เพราะเขาโอนเงินรายได้ทั้งหมดให้กับบริษัทในชื่อของพ่อของเขา ทำให้เขาไม่ต้องเสียภาษีของตนเองอีกต่อไป จึงเป็นการหลีกเลี่ยงภาษี แต่แนวทางนี้ไม่ถูกต้อง และขัดต่อกฎหมาย ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องของภาษี แอนตี้แฟนจึงสงสัยอย่างมาก เรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีของเซียวจ้าน เมื่อมองย้อนกลับไป ก่อนที่จะเริ่มสตูดิโอของตัวเอง เซียวจ้านได้ลงนามข้อตกลง ความร่วมมือกับบริษัทมิดซัมเมอร์มูนคัลเจอร์มีเดีย แต่ต่อมาเขาก็ออกมาทำงานคนเดียว อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังคงถือหุ้น 20% ในบริษัทนี้ กล่าวคือ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานในบริษัทนั้น แต่เขาก็เป็นบุคคลสำคัญของบริษัทนั้น อย่างไรก็ตาม แฟนๆของเสี่ยวจ้านรู้สึกว่าเนื้อหาของจดหมายในรายงานดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยัน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเป็นการคาดเดาส่วนตัวของแอนตี้แฟน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เชื่อว่าเสี่ยวจ้านจะได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงของเขา เนื่องจากปัญหาด้านภาษี ชาวเน็ตจำนวนมากเชื่อว่าเหตุการณ์การเลี่ยงภาษีของเซียวจ้านนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด มีคนจงใจต้องการดิสเครดิตเขา นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าอาจเป็นเรื่องเกินจริงของการขายตั๋วของ scalper แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงที่การขายตั๋วในราคาที่สูง มักจะเป็นพฤติกรรมของ scalper เช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่น่าจะมากถึงขั้นซื้อบ้านเป็นเงินสดได้หนึ่งหลัง หากเขาต้องการทำลายชื่อเสียงของเซียวจ้าน ก็ไม่ควรบอกว่าเซียวจ้านสมรู้ร่วมคิดกับนักเก็งกำไร เพื่อการขายตั๋วในราคาที่สูงกว่าสตูดิโอส่วนตัวของเซียวจ้าน และบริษัทภายใต้ชื่อของพ่อของเขา จริงๆ แล้ว พวกเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องสู่สาธารณชน เพราะมันอยู่ในขอบเขตของกฎหมายด้วย ดังนั้น หลักฐานนี้จึงไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาหลบเลี่ยงภาษี อย่างที่เราทราบกันดีว่า คนดังในอุตสาหกรรมบันเทิงเป็นบุคคลที่มีรายได้สูง ไม่ว่าจะเป็นเซียวจ้านหรือคนดังคนอื่นๆ ล้วนมีรายได้สูงมาก แม้ว่าตัวเลขจะดูน่าประหลาดใจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเซียวจ้านจะต้องมีปัญหาการหลีกเลี่ยงภาษี เพราะรายได้ส่วนบุคคล และจำนวนภาษีที่จ่ายเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน ตราบใดที่ภาษีที่เกี่ยวข้องได้รับการชำระตามข้อบังคับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษี เกี่ยวกับหลักฐานที่ไม่ได้รับการยืนยันดังกล่าว ในข้างต้นนั้น อาจมีบางคนต้องการแบล็กเมล์เซียวจ้านจริงๆ ในท้ายที่สุดแล้ว ชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของเซียวจ้านได้รับผลกระทบอย่างมากจากเหตุการณ์นี้ ในปี 2020 นั้น เป็นช่วงที่อาชีพการงานของเขาถึงจุดสูงสุด หลังจากถูกแจ้งข้อหาหลีกเลี่ยงภาษี และเกิดเหตุการณ์ 227 เขาก็ไม่ปรากฏบนหน้าจอบ่อยนัก ตอนนี้ชาวเน็ตรายงานชื่อจริงของเขาอีกครั้ง อาจเป็นไปได้ว่าเขากำลังทำซ้ำกลอุบายเก่าๆ ของพวกเขา และเป็นช่วงที่อยู่ในจุดที่เจ็บที่สุดของเซียวจ้านอีกด้วย สิ่งนี้จะทำลายอาชีพการแสดงของเซียวจ้านโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากชาวเน็ตรายนี้สามารถเปิดเผยข้อมูลจำนวนมากได้ ประการแรก หมายความว่าเขารู้จักเซียวจ้านเป็นอย่างดี และประการที่สองเขารู้เรื่องภายในของเรื่องนี้ แต่เขาไม่ได้อธิบายโดยละเอียด อีกทั้งตั้งแต่ได้รับรายงานชื่อจริงจากชาวเน็ตสำนักงานสรรพากร เขตเฉาหยางปักกิ่ง ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาแทรกแซงการตรวจสอบเช่นเดียวกัน วันนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน และไม่ได้ระบุว่าเซียวจ้านจะถูกสอบสวน หรือลงโทษหรือไม่ ความจริงจะกระจ่างในไม่ช้า และเมื่อถึงเวลานั้น ข้อเท็จจริงก็จะเปิดเผยออกมาเอง ดังนั้น จากสิ่งที่ชาวเน็ตระบุ ไม่สามารถสรุปได้ว่าเซียวจ้านมีส่วนร่วมในการหลีกเลี่ยงภาษี เราต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างมีเหตุผล ไม่เชื่อหรือเผยแพร่ข่าวลือ ในท้ายที่สุดแล้ว เซียวจ้านก็เป็นศิลปินที่มีทัศนคติในเชิงบวกมาโดยตลอด นอกเหนือจากการพัฒนาอาชีพการแสดงของเขาแล้ว เขายังจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมการกุศลอีกด้วย เขายังเรียกร้องให้แฟนๆ เข้าร่วมและบริจาคสิ่งของที่จำเป็นให้กับพื้นที่ยากจนอีกด้วย นอกจากนี้เขายังได้รับคำชม และยกย่องจากสื่อกระแสหลักและช่อง CCTV สำหรับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการเกษตรอีกด้วยค่ะ แน่นอนว่าเขาจะไม่หลบเลี่ยงภาษี และจะต้องเป็นพลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตาม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ตามข่าวที่โพสต์โดย CCTV เห็นได้ชัดว่าก่อนและหลังเหตุการณ์นี้ ช่อง CCTV ยังได้โพสต์ชื่อของเซียวจ้านหลายครั้ง และยังได้โปรโมทผลงานที่เขาแสดงอีกด้วย เมื่อย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่เกิดเหตุการณ์การหลีกเลี่ยงภาษีและเหตุการณ์ 227 ช่อง CCTV ยังเป็นผู้นำในการลบผลงานของเขา แต่หลังจากที่เซียวจ้านไม่ได้ทำผิด เมื่อข่าวดังกล่าวถูกเปิดเผย ช่อง CCTV ยังได้โพสต์อัปเดตโปรโมทผลงานของเขาแทน เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานอย่างต่อเนื่องของเซียวจ้าน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการแก้ไขชื่อเสียงของเขา คนที่เที่ยงตรงและไม่กลัวถูกใส่ร้ายก็คือเสี่ยวจ้าน ถ้าใครที่สามารถเข้าเหวยปอได้ เราจะเห็นได้ชัดว่า CCTV ยังได้โปรโมทข่าวดีๆของเสี่ยวจ้านบ่อยครั้ง นอกจากนี้แสงส่องรักข้างกายยังได้ออนแอร์ทางช่อง CCTV 1 ต่อจากช่อง CCTV 8 วันที่ฝันเริ่มต้นได้ออนแอร์ในวันที่ 27 กันยายน ทางช่อง CCTV 8 และจูเซียนกระบี่เทพสังหารจะออนแอร์ทางช่อง CCTV 6 เพื่อเฉลิมฉลองวันชาติในวันที่ 2 ตุลาคม แฟนๆ บอกว่าข่าวนี้โพสต์โดย CCTV ไม่ใช่เป็นการตบหน้าเพื่อปฏิเสธข่าวลือหรอกหรือ เสี่ยวจ้านคือลมหายใจที่บริสุทธิ์ของวงการบันเทิงจริงๆ เขาเป็นคนโปรดของสื่อทางการ และคนสำคัญในอุตสาหกรรม เขาได้รับการยกย่องจากเฉินหลงมากๆ ซึ่งมากกว่าหนึ่งครั้ง รุ่นพี่ในอุตสาหกรรม เช่นเฉินหลง และซีมอนยำ ยังได้แสดงความรักต่อเสี่ยวจ้านในที่สาธารณชนหลายครั้ง พวกเขาแทบจะเป็นแฟนตัวยงของเสี่ยวจ้านอีกด้วย เสี่ยวจ้านร้องเพลงบนเวที และเขาก็เอาชนะทุกคนในกลุ่มของผู้ชมอีกด้วย ซึ่งเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าเสี่ยวจ้านได้รับการประเมินจากคนอื่นๆ ในอุตสาหกรรมอย่างไร หลังจากที่เสี่ยวจ้านแสดงเสร็จ เขาก็ลงจากเวที เฉินหลงลุกขึ้น และหาที่ว่างให้กับเสี่ยวจ้าน เสี่ยวจ้านยังตกใจกับการเคลื่อนไหวของพี่ชาย และสวมกอดด้วยความภาคภูมิใจ นี่คือเสี่ยวจ้าน เขาเป็นคนซื่อตรง และดูตรงไปตรงมา เสี่ยวจ้านผ่านอะไรมามากมาย และเขาต้องเผชิญกับข่าวดังกล่าวอย่างสงบจริงๆ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เชื่อในตัวเขาก็จะเชื่อในตัวเขาเสมอ ข่าวใน CCTV ในครั้งนี้ ก็เพียงพอแล้วที่จะอธิบายกับปัญหามากมายเหล่านี้ ให้เรารอเงียบๆ เพื่อการประกาศผลอย่างเป็นทางการ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ